สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้ใคร กำลังเอาใจช่วยคุณอยู่ เขาเป็นใคร ณ ตอนนี้เวลานี้กำลังเอาใจช่วยคุณอยู่ เรามาดูสถานการณ์ตัวคุณ ตอนนี้ใช่คุณไหม พระเกศมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง มีสิ่งคุ้มครองดูแลความสำเร็จ โดยเฉพาะคนดีมีศีลธรรม ถ้าคุณทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองความสำเร็จสมหวัง เป็นสิริมงคล มีสิริมงคลในชีวิตคุณทุกๆด้านนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง พระลักษมี พระนางเบญจกัลยาณี พระนางสุรัตวดี สถานการณ์ตัวคุณ ความสำเร็จ ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ สุขสบาย สะดวกสบาย บุญกุศลช่วย เนี่ยพระนางเบญจกัลยาณี คุณเป็นคนจิตใจดี เชื่อมั่นในหลักศีลธรรมอันดีตามหลักพระพุทธศาสนา ใจบุญ พร้อมให้อภัย บุญกุศลช่วย พบความสุข นี่ก็ความสุข ความสำเร็จสมหวัง ความโดดเด่น นี่ก็ความสุข ความสำเร็จ มีโชค มีลาภ มีเสน่ห์ ผู้คนอยากอยู่ใกล้ชิดนะคะ คุณมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนอยากอยู่ใกล้ชิดจิตใจดี มีเมตตา ตัวคุณเองอบอุ่น ดูดีมีเสน่ห์ สถานการณ์ตัวคุณ ตอนนี้มีความสุขความสำเร็จสมหวัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแล อันนี้ก็มีเสน่ห์ นี่ก็ความสุขการประสบผลสำเร็จ ในการทางพูดมีเสน่ห์ ได้ความพูดหรืองานทำงานเกี่ยวกับคำพูดการติดต่อสื่อสาร พบกับความสุขโดยเฉพาะคุณทำงานเกี่ยวกับคำพูดนะคะ จะสร้างฐานะสร้างเนื้อสร้างตัวได้รับเงินก้อน มีโชคมีลาภจากคำพูด การพูดวาจาของคุณมีเสน่ห์นะคะ หรือคุณไม่ทำงานทางด้านคำพูดแล้วคุณจะพูดมีเสน่ห์ พูดเป็นเงินเป็นทองนะคะ ทรัพย์สินเงินทอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองความสุข การมีความโดดเด่นดูชีวิตคุณ ดีมีความสุขความสมหวัง ความรักคุณตอนนี้เป็นอย่างไร สถานการณ์ความรักของคุณ เทพบุตรยุติธรรม พระพิฆเนศทรงหนู ดูมีเสน่ห์คุณตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขในเรื่องความรักไว้สูงและสมบูรณ์แบบ ให้ได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ เทพพระพรหมฤาษี ความรัก ความรักคุณต้องการปรารถนาเนี่ยค่ะนี่ก็ตั้งกฎเกณฑ์เงื่อนไขไว้สูงได้ดังที่คุณต้องการคู่ที่ดี ที่เหมาะสมเพียบพร้อมที่ดีพร้อมสำหรับคุณ นี่คุณก็รอคอยนี่ก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพูดคุยต้องการความรักที่เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นพูดคุยกันแบบอบอุ่นจริงใจ ในการคบกัน เข้าใจกัน คุณมีเสน่ห์แล้วความรักคุณก็ยังลังเลสับสนไม่มั่นใจความรักยังคาดเดาไม่ได้คาดเดาได้ยากความรักของคุณ แต่คุณต้องการความเพียบพร้อมทุกอย่างเพียบพร้อมสำหรับตัวคุณเองแล้ว ไพ่ก็บอกว่าความรักของคุณที่เหมาะสมกับคุณต้องเป็นผู้ใหญ่กว่า หรือไม่ก็ต่างชาติต่างศาสนาหรือมีความคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่เหมาะ จะเป็นคู่ของคุณ คุณต้องการปรารถนาคู่ที่ดีที่เพียบพร้อมที่เหมาะสม สมบูรณ์แบบ แล้วคุณจะได้ดังที่คิดณตอนนี้เวลานี้ ใคร กำลังเอาใจช่วยคุณอยู่และเขาเป็นใครเรามาดูสถานการณ์ตัวเขา ตอนนี้เขาเป็นอย่างไร คนที่กำลังเอาใจช่วยคุณอยู่ เทพสุขดูเขามีความสุขมีเสน่ห์ดูหล่อดูสวยดูดี มีรสนิยมดี นางสีดา มีความเป็นตัวของตัวเอง มีโลกส่วนตัวสูง โมลา ดูเขาจะวุ่นวายหรือไม่กำลังทุกข์กับความรัก พระพิฆเนศทรงหนู เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีชีวิตเขานะคะพระพิฆเนศเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเริ่มต้น เปลี่ยนแปลง ความสุข ความสำเร็จสมหวังเข้ามาในชีวิตเขา ไม่ว่าการงานการเงิน ความรักอยู่ในห้วงแห่งความรัก สถานการณ์ชีวิตเขาเนี่ยค่ะพบความสุขเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี หรือไม่เขาเนี่ยค่ะเป็นคนที่มีความอดทน ขยันขันแข็งรู้จักใช้สติปัญญาหาเหตุผลมาแก้ไขปัญหาต่างๆได้แล้วอดทน มีความอดทนมานะพยายาม จนกว่าจะสำเร็จสมหวังดูเขาปรารถนา ไว้ในทุกๆด้านแล้วเขาจะได้ดังที่คิดเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีดูเขาจะวุ่นวายหรือมีความรับผิดชอบไม่งั้นเขาก็คิดเรื่องความรักวุ่นวายการรอคอย ความวิตกกังวลแต่ชีวิตเขาก็พบกับความสุขนะคะการงานการเงินความประสบผลสำเร็จความสุข ห่วงแห่งความรัก หรือไม่เขาก็ทุกข์กับความรักนะคะเพราะงานเงินเขาสำเร็จสมหวังเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี มาดูความรักเขาเป็นอย่างไร ความรักของเขาคนที่กำลัง เอาใจช่วยคุณอยู่ ความรักเขา พระพิฆเนศ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ ทุกข์เนี่ยค่ะอสุรินราหูวุ่นวายวิตกกังวลกับเรื่องความรักแต่เขาเป็นคนมีเสน่ห์และเขาคล้ายๆคุณปรารถนารอคอยคนที่ดีที่สมบูรณ์แบบ ได้ดังที่เขาต้องการ ความรักเขาก็ดูนิ่ง มีเสน่ห์และเขาเป็นคนที่เลือกคบคนที่จะมาเป็นแฟนความรัก เหมือนพูดคุยเป็นเพื่อนคบกันเป็นเพื่อนพัฒนามาเป็นความรักความรักของเขา ซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจถ้าคบกับใครแต่เขามักจะ เหมือนมีปัญหาเกิดขึ้นกลางคันเสมอกับเรื่องความรักเพราะคาดหวังกับคู่ไว้สูง เหมือน มีความคิดอ่านเป็นเด็กๆการขัดแย้งไม่เข้าใจกัน กับความรักแล้วเขาก็ทุกข์กับความรัก สถานการณ์ความรักเขา พระอสุรินราหูทุกข์เศร้าเสียใจมีแต่อุปสรรคปัญหาหลอกลวงผิดหวัง เขากำลังเอาใจช่วยคุณอยู่ เขาคิดรู้สึกอย่างไรกับคุณคนที่กำลังเอาใจช่วยคุณอยู่เขาจะทำอย่างไร กับคุณคิดอย่างไรกับคุณเขาจะทำอย่างไรกับคุณ ตัวเขา ท้าวทัตตรส รักแบบคาดไม่ถึงเขารักคุณแบบคาดไม่ถึง พระเทวฤาษี พระอรุณเทพบุตร ความไม่หยุดนิ่ง เปลี่ยนแปลงแล้วคุณกับเขาก็ยังดูเป็นอิสระ พระกฤษณะ แต่เขานิ่งนะคะ แต่เขาไม่ยอมแพ้เนี่ยเพราะใบนี้การนิ่งรักอยู่ในใจรักมั่นคงเฉลิมฉลอง ความสำเร็จสมหวังนำสิ่งที่ดีๆมาให้คุณความรักนะคะความสุขความสมหวังแบบคาดไม่ถึงรักคุณแบบคาดไม่ถึง แล้วเขาเป็นคนที่รักใครรักจริงจริงใจ รัก เหมือนซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจรักใครแล้วก็จะทุ่มเทให้กับความรักคนรักมากจนไม่สามารถรักใครได้อีกรักเนี่ยค่ะเขาพบรักคุณแบบคาดไม่ถึงความรักแต่ยังอิสระ การหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงยังเป็นอิสระต่อกัน มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวบรรลุเป้าหมายแต่นิ่งแล้วก็พูดคุยการพูดคุย เขาจะพูดคุยกับคุณอยากพูดคุยแต่รู้สึกอึดอัดหรือยังไม่เข้าใจกันเพราะใบนี้เรื่องความรักยังไม่สมหวังเพราะความรัก จะ อึดอัด ความต้องใช้เวลา ความสุขความสำเร็จสมหวังเขาไม่ยอมแพ้นะคะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเคลื่อนเปลี่ยนแปลง ก้าวไปข้างหน้าการพูดคุยการติดต่อสื่อสารจะพูดคุยกับคุณแต่ตัวเขาเองก็นิ่ง นิ่งกำลังคิด พระกฤษณะความนิ่งคิดพิจารณา รักอยู่ในใจรักที่เพาะบ่มเหมือนต้นกล้ารอการเจริญเติบโต รักสงบ ความสงบความนิ่งความสุข การพูดคุยนี่ก็พูดคุยนะคะเดี๋ยวเขาจะพูดคุยกับคุณแล้วเฉลิมฉลองความสำเร็จความสมหวัง ใครกำลังเอาใจช่วยคุณอยู่ เขาเป็นใครคุณรู้จักเขาไหม ใครกำลังเอาใจช่วยคุณอยู่คุณรู้จักเขาไหมเขาเป็นใคร เขาเป็นใครกัน รับขวัญน้อง ทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันคุณรู้จักกันหรือเขาแอบรักคุณอยู่นะคะคนนี้เขาแอบรักคุณไม่รู้คนหนึ่งรู้คนหนึ่งไม่รู้ รับขวัญ รุ่นพี่รุ่นน้อง แอบรักเอาใจช่วยคุณอยู่ รับขวัญน้องรับขวัญคุณ คิดถึง เขาคิดถึงแต่คุณ ความคิดถึง อยู่ในใจ เขารักคุณอยู่ในใจความสุขอยู่ในใจ สองเรารู้กัน ไม่ก็นี่ค่ะเรียนด้วยกันทำงานด้วยกันนะคะรู้จักกันหรือคุณกับเขา มองตาก็รู้ใจกัน คุณกับเขารู้กันสองคน เขากำลังเอาใจช่วยคุณอยู่ค่ะ มีเคมีต่อกัน คุณกับเขามีเคมีต่อกัน มีใจให้กัน รักแรกพบนะ ยังไม่พูดไม่คุยแต่รู้สึกที่ดีๆ มีอะไรที่คล้ายๆกันชอบเหมือนกัน รู้สึกดีๆต่อกัน เขากำลังเอาใจช่วยคุณอยู่ หรือเป็นรักเริ่ม เพิ่มเรื่องพบเจอหน้า แต่คุณรู้จักกันแล้วนะคะ ทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันเพิ่งรู้จักกัน เขา กับคุณมีเคมีต่อกัน รู้สึกที่ดีๆต่อกัน ยังไม่ได้พูดได้คุย แค่พบก็รู้สึกดีๆต่อกัน เขากำลังเอาใจช่วยคุณอยู่ รักในโลกเสมือน นี่ก็ยังไม่เป็นจริง เพราะอันนี้แอบรัก แอบรัก แอบชอบ รู้จักกัน นี่ก็ยังอยู่ในโลกเสมือน ยังไม่เป็นจริง ยังจับต้องไม่ได้ ก็ยังแอบชอบอยู่ หรือรักทางไกล รักออนไลน์ พูดคุยกัน แต่ก็ยังไม่เจอหน้ากัน เขากำลังเอาใจช่วยคุณอยู่นะคะ เราคิดถึง สมรส หรือบางคนบางท่านนะคะ บางคนบางท่านก็เป็นคนที่คุณกับเขาคิดถึงกัน วางแผนที่จะแต่งงานกัน เขาเอาใจช่วยคุณอยู่ อันนี้บางคนบางท่านก็แอบรัก แอบชอบ รักในโลกเสมือน อันนี้บางคนบางท่านก็รักอยู่ในใจ ไกลกันห่างกัน มีความสุขได้คิดถึงคุณ เอาใจช่วยคุณอยู่ ยิ้มอยู่คนเดียวคิดถึงคุณ ยังมีปัญหา ทำร้าย ยังมีเงาของปัญหารักอยู่ในใจ แรกพบศพหน้า เป็นรักแรกพบนะคะ คุณกับเขารู้กันสองคน ปลอบใจ พูดคุย ปลอบใจ เข้าใจกัน หรือคุณปลอบใจเขานะคะ เป็นรักแรกพบ มีเคมีต่อกัน รู้สึกดีๆต่อกัน เขากำลังเอาใจช่วยคุณอยู่ เขาปลอบใจคุณนะคะ ความเสียใจ เอาใจช่วย ดูจะมีหลายรูปแบบนะแม่คุณกับเขาแตกต่างกัน ไกลกันห่างกัน ความแตกต่าง แต่ก็เติมเต็มเข้าใจกัน เขากำลังเอาใจช่วยคุณอยู่ แล้วเขาจะทำอย่างไร เขาคิดรู้สึกอย่างไรกับคุณ แล้วเขาจะทำอย่างไรกับคุณ คนที่กำลังเอาใจช่วยคุณอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนนะคะ เขา จะทำอย่างไรกับคุณ เขาจะพูดจะคุยกับคุณไหม ให้คุณรู้จักเขาไหม ความรู้สึกเขา เพราะในหัวข้อ ณ ตอนนี้เวลานี้ใครกำลังเอาใจช่วยคุณอยู่ คนที่กำลังเอาใจช่วยคุณอยู่ เขาจะพูดคุยกับคุณไหม คุณจะรู้จักเขาไหม เขาจะทำอย่างไรกับคุณต่อไป หัวใจว่างเปล่า รอให้คุณมาเติมเต็ม เขาไม่มีใคร หลุดลอย แต่เขาก็กลัวคุณหลุดลอยไปจากเขา การหลุดลอย ปมอดีต นี่ยังมีอดีต ความทุกข์ ไม่คุณกับเขามีอดีตต่อกัน หรือไม่ตัวเขาเองยังทุกข์เสียใจอยู่กับอดีต เจ็บปวด หัวใจเขาว่างเปล่า เขาไม่รักใคร ไม่มีใคร แต่เขาก็กลัวคุณหลุดลอย เขาจะเสียใจมาก ถ้าไม่สามารถรักษาคุณไว้ได้ และเขาก็เอาใจช่วยคุณอยู่ ร่มโพล่มไทรเขาต้องการเป็นร่มโพล่มไทรให้คุณ ปกป้องคุ้มครองคุณ หรือไม่คุณบางคนบางท่านคุณก็อยู่ในปมอดีตที่ทุกข์ที่เจ็บปวด เขาจะเป็นร่มโพล่มไทรให้คุณ เพราะดูความรู้สึกเขา รักลวง แต่เขาก็มีคำถามมากมาย ว่าจะทำอย่างไรต่อไป จะทำอย่างไร ได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการ มีคุณมาเติมเต็มเป็นร่มโพล่มไทรให้คุณ แล้วเขาก็หาคำตอบยังไม่ได้ แล้วเขาก็เอาใจช่วยคุณอยู่เป็นคู่บุพเพสันนิวาส เขาว่าคุณเป็นคู่ของเขา เมื่อมีอุปสรรคปัญหาอย่างไรในที่สุดก็จะเป็นคู่กัน เพราะหัวใจเขาว่างเปล่าไม่มีใคร รอให้คุณมาเติมเต็ม ฟ้าหลังฝน เมื่อผ่านพ้นอุปสรรค ชีวิตจะสดใสสวยงาม การหลุดลอยหรือคุณกับเขาไกลกันห่างกัน แล้วผ่านพ้นอุปสรรค ชีวิตจะสดใส เอาชนะ ปมอดีต เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหานะคะ บางคนบางท่านดูเขามีอดีต มีปมอดีตของตัวเขาเอง เขาก็จะเอาชนะ เขาจะไม่ยอมแพ้ หรือคุณกับเขามีอดีต เขาก็จะเอาชนะนะคะ การเอาชนะกับอดีตกับอุปสรรคปัญหาเป็นที่หนึ่ง แล้วเขาก็เอาชนะใจคุณ เอาชนะอุปสรรคปัญหา โลกใครโลกมัน แต่เขาต้องการเป็นร่มโพล่มไทรให้คุณ มีความคิดคนละแบบคนละอย่าง หรือไกลกันห่างกัน ความแตกต่างกัน เพราะเขากำลังหาเนี่ยค่ะคำตอบว่าจะทำอย่างไร สรุปเติมเต็ม คุณมาเติมเต็มหัวใจเขาชีวิตเขา เขาว่าคุณจิตใจดีมีเมตตาอบอุ่นอ่อนโยน ห่วงใยเขา เขาอยู่ใกล้คุณมีความสุข สุขสบายใจ สุขใจสบายใจ ความทรงจำ เขามีคุณอยู่ในความทรงจำ คิดถึงคุณ มีคุณ เขาไม่ลืมคุณ คุณอยู่ในหัวใจเขา แล้วเขาว่าคุณเป็นคู่ของเขา คุณมาเติมเต็มชีวิตเขา ชีวิตเขาดีขึ้น แต่ก็ยังคู่กับไพ่ของความถาม ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าจะทำอย่างไรต่อไป อันนี้ก็ยังอยู่ในปมอดีต นี่ก็ยังความแตกต่าง แต่เขาก็ว่าฟ้าหลังฝนเมื่อผ่านพ้นอุปสรรคตอนนี้ไปชีวิตจะดีขึ้น จะเข้าใจกันจะสมหวัง ความรักเขาจะสมหวัง สำเร็จสมหวัง